สวัสดีครับ วันนี้นะครับแอดมินมังกรนะครับจะมาสอบถามคุณพี่ท่านนี้นะครับ ที่มาออกรถกับทางประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครของเรานะครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
พี่มิ้นค่ะ
พี่มินครับ
ค่ะ
แอดมินอยากสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลการออกรถกับทางบริษัทเราว่าใช้เวลานานไหมครับ ที่จะออกรถคันนี้
อ๋อ ใช้ไม่นานค่ะใช้เวลาไม่นานนะคะที่ออกรถก็คือมาติดต่อ1วันนะคะก็คือแล้วก็ทำสัญญา
อ๋อ
อีกวันรุ่งขึ้นก็ได้รถเลยค่ะแล้วก็
อ๋อประมาณ2-3 วันใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะประมาณ2วัน ค่ะ
แล้วคุณพี่ประกอบอาชีพอะไรครับ
อ๋อค้าขายค่ะ
เราประกอบอาชีพค้าขายนะครับ
ค่ะ
แล้วเซลล์คนไหนเป็นคนดูแลครับ
เซลเอ็กค่ะ
เซลล์เอ็กบริการดีไหมครับเซลล์เอ็ก
ค่ะ ค่ะบริการดีค่ะบริการดีมากค่ะโอเคค่ะ
ครับ ครับ แอดมินขอบพระคุณมากๆนะครับที่ไว้วางใจกับทางประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครของเรานะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ